เอกที่เสียสละมาโดยตลอดยอดกตัญญู น้องแบดฟ้ารุ่งรับบทเป็นพระเจ้าฟ้างุมแห่งแผ่นดินร้านช้าง กษัตริย์ผู้เกรียงไกร ฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตานะครับ พระเอกผู้นำทีมงานนะครับ และหนุ่ย ภิรเดช รับบทเป็นอ้ายคำ
บุตรที่กตัญญูรู้คุณงามความดี ก็เปรียบเหมือนอนุสาวรีย์แห่งศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของผู้เป็นบิดามารดา ลิเกดีศรีสุพรรณฝากไว้ในความอุปการะคุณของท่านผู้ชมที่อยู่ณเบื้องหน้าของศิลปินทุกนายและนาง
พระเจ้า ฟ้างุม สุขุมสง่า ไม่มีใครมา ดูหมิ่น ผู้สร้างประวัติ ยอดอัศวิน เกรียงไกรทุกถิ่น สถาน ต่างก็ รู้เช่น เห็นชัด เธอจักรพรรดิ ร้างช้าง หากแม้มีใคร ใครขวาง ให้มัน เตรียมสร้าง สุสาน มหาราชัน เหนือประชาชี มากด้วยพระปี ชาชาญ
พระเจ้าฟ้างุมเป็นกษัตริย์ที่ไม่ชอบ วีรสตรี นะครับ
ทหารรับใช้ ใกล้ชิด เป็นคนสนิท แนวหน้า มีความก้าวไกล ใจกล้า ไม่สร้างปัญหา เสียหาย ไม่สร้างปัญหา มหัน ไม่เคยทะเยอ เฮยศ รักษาแต่กฎ ราชการ
น้องบอยยศมณีครับน้องสาวคนเล็กรับ บทเป็นเกศ
สองพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่าน
เก้า แอบรักพระเจ้าฟ้างุ้ม
ขออนุญาตนะ
เกตเก้า
เป็นน้องสาวของอ้ายคำ
เรานี้มาหาเอารักมาให้โปรดจงเข้าใจ พี่จ๋า อย่า ได้คิดหนัก รับปากเถิดนา อยากจะเวลา แสนหวานยื่นไปสมัคร เพราะรักมากมายอย่าให้ ใจสลาย มุงเฝ้ารอเวลา ที่ฟ้ารุ่ง มานอนร่วมมุงสมานหากทำอ่อนแอ เล่นน้อง อีกหน่อยพี่คง ขึ้นคาน ฉันสวยไหม
ทำอะไรเนี่ย
น้องสาวเจ้า ไม่รู้บ้างหรือไงทรายคำ
ขอบคุณน้องสาวนะครับ
จงหยุดจงพอง บริพาท
ใจเย็นพี่ค่ะ
น้องมัน ไม่ตาม
ว้าย
ใจพี
ทำอะไรเนี่ย่
วัยรุ่นมาก
ไม่ปรารถนา นี่ราชินี
ผู้ชายรักอ่ะ
อย่ามา
ไปเลย หาเรื่องใส่กู
ดูดี หน้าด้าน
พี่คะ
ไม่อยากเกี่ยวก้อย ถอยไกล
นิดเดียว
สตรีเราไม่ ต้องการ
เด็กเก้า ช้าก่อนพี่ค่ะ ขอขอเดชะพี่ค่ะ เออพระองค์ท่านอย่าทำอะไรน้องของฉันเลย
เมื่อกี้
นึกถึงคุณงามความดีของเก้าของฉันสักนิดหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ทรายคำ เราเคยตัดไว้ว่าอย่างไร ห้ามอีลสตรีผู้ใดก็แล้วแต่ มาขึ้นเฝ้าข้าถ้าไม่ได้รับคำสั่ง แต่น้องสาวเจ้ากับเพิงเกิมซะยิ่งนักรู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจ ว่าเราฟ้างุ้งเกียรติสตรีเป็นที่ตั้ง สั่งสอนน้องเจ้าครั้งนี้ เราจะเห็นแก่คุณงามความดี จะขอฆ่าโทษนางไว้ก่อน
เพคะ
ถ้ามีครั้งต่อไป ชีวิตนางไม่เหลือแน่
ฉันขอพระไทยดีคะไปก่อนนะพี่เดี๋ยววันหลังมาใหม่
เอาไปเก้าพี่ค่ะ กลับไปเลยอย่ามาทำแบบนี้อีก
สองพี่น้องทั้งรู้อยู่กับใจว่าพระเชษฐาไม่ต้องการให้ขึ้นเฝ้า แต่ด้วยมารยาทของผู้เป็นน้องนะฮะต้องมากราบขออภัยก่อน
สายฟ้า ขึ้นไปขอเสด็จพี่แล้ว
ชุ พระพี่นางก็ขึ้นไปก่อนสิเพคะ
ให้พระพี่นางขึ้นไปก่อน
ใช่แล้วเพคะ
แล้วสร้อยฟ้าเราไม่ขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเดินตามไปเพคะ ผมฉันกลัว
ก็ได้
ใครใครไม่กลัว
ใจเย็นพระองค์ท่าน
เดี๋ยวเถอะนะ
หม่อมฉันสร้อยมาและสร้อยฟ้าถวายบังคมเสด็จพี่ได้เพคะ
สร้อยมาและสร้อยฟ้า
เพคะ
ทำไมเจ้ายังนั้นคำสั่งพี่ ทั้งที่เจ้าเป็นน้องสาวพี่ ต้องรู้ดีว่า พี่ฟ้างุ้ม นั้นเกลียดผู้หญิง แม้แต่น้องสาวทั้งสอง พี่ยังไม่ปรารถนาที่จะปะหน้าและเจรจาด้วย
เรื่องนั้นหม่อมฉันรู้เพคะ แต่ที่หม่อมฉันมาในวันนี้หม่อมฉันอยากจะมาขออนุญาตเสด็จพี่ลงไปที่อุทยานหลวงเพคะ
พี่ว่าเจ้าทั้งสองคน นั้นมีความคิดดี และโตพอแล้ว เรื่องแค่นี้ ไม่จำเป็น ไม่ต้องมาบอกพี่ก็ได้
อย่างนั้นนะเพคะ นั้นหม่อมฉันสองคน ทูลลานะเพคะ
เชิญเถิด
ขอประกาศยอดพระป่าเลยนะครับยอดพระป่าหน้าเวทีนะครับได้ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครอบครัวอดิเทพฟ้ารุ่งร่วมทำบุญกับวัด สองพัน บาทรวมแล้วเป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเป็นคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวมารับได้เลยนะครับหลังเวทีส่งรีบรอพระเจ้าฟ้าบาทบัดเวลานี้กองทัพแห่งล้านนายกมาสู่ล้านช้างแล้วพระเจ้าข้า
สุดคมตะบะกระทือบาทมันต้องพินาศลานา สำแดงแข็งคอ ต่อข้า ผันผวนชวนพา เลือดพาน ไม่ส่งบรรณา เพลาดี ยังกล้าโจมตีตอบโต้ มันสร้างปัญหา ให้ข้าโมโหเคลื่อนพายุหโย ผ่านลั่นกองทันใด อย่าได้สะดุดเพราะกูก็สุดเดือดดาล
เชิญเสด็จพระยะค่ะ
ด้วยความโกรธของพระเจ้าฟ้า